นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัพปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหะติพุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธสะมณีมามะพุทธสะสวะโหม สปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือรือสปจิฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือสปจิฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือรือสปจิฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสัปปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัพปจิตฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุ นะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสัพปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัพปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยขาปารายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสัพปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัพปจิฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติ พมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสะมานีมามะพุทธสะสวะโหมสัพปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัพปติฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยคาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมิเตพาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธสามานีมามะพุทธสะสวะโหมสัพปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัพปจิฉามิ นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยคาป